แล้วก็มารับสิ่งของแจกท่านที่รับสิ่งของแจกแล้วทยอยเดิน สบู่ยา
รีบมาอุ้มนะ
ศาลา เทศบาลนครแหลม ก็ แจก คน มีการเว้นระยะ
รับเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยนะครับ ขออภัยพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ครับฝนตกตอนเช้ามืดนะครับ
นะครับคูปองสีชมพู
ประชาคมแหลมฉบังนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะช่วงบ่ายก็จะไปแจกที่ศาลาประชาคมทุ่งกาดนะคะซึ่งเราก็จะ แบ่งสรรปันส่วนกันไปในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ บรรเทาความเดือดร้อนในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ก็ต้องขอบคุณทีมงานของ จังหวัดชลบุรีนะคะโดยท่านอำเภอศรีราชาแล้วก็ทางสภ.แหลมฉบังเลยแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครแหลมฉบังอสม.ต่างๆนะคะ พี่น้องคณะกรรมการชุมชนได้ช่วยกันเอาบัตรนะคะคูปองไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องในชุมชนทั้ง 23 ชุมชนค่ะ
ครับก็จริงๆก็ตามนโยบายของผู้บริหารที่ มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแหลมฉบังในช่วงที่เราเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส โคโรนาหรือโควิด -19 เนี่ยนะครับก็ทำให้ผู้บริหารเนี่ยก็ คิดที่จะทำแล้วก็ร่วมมือกับทางส่วนราชการนะครับในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาค อุปกรณ์ทางการแพทย์ ไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับ รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในช่วงที่ว่าการทำอาชีพก็ลำบากมากขึ้นนะครับการดำรงชีพก็มีค่าใช้จ่ายยังเหมือนเดิมนะครับรายได้ก็อาจจะลดลง ผู้บริหารก็มีความตั้งใจนะครับก็ได้ปรึกษาทางส่วนราชการว่าทำยังไงที่เราจะ มีส่วนร่วมนะครับก็คือ เราก็เลย ทำของขึ้นมานะครับโดยความร่วมมือกับพนักงานจิตอาสาด้วยนะครับช่วยกันบรรจุ ถุงพวกนี้นะครับแล้วก็นำส่งพี่น้องประชาชนโดย ปรึกษาทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังนะครับแล้วจนถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร นะครับแหลมฉบังนะครับแล้วก็อำเภอบางละมุงนะครับที่ได้ให้ความกรุณาให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะครับในเรื่องของ การจัดให้เป็นไปตามระเบียบ ของส่วนราชการนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารของกลุ่มไทยออยล์ก็ คิดว่าเราก็จะถือว่าเราอยู่ในพื้นที่นครแหลมฉบังเราก็จะมีส่วนร่วมในการทำ สิ่งเล็กสิ่งน้อยนะครับที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงที่มีความยากลำบากในสถานการณ์โควิด -19 นี้นะครับก็ทั้งนี้ต้องขอบคุณในส่วนราชการแล้วก็ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัด ชลบุรีท่านนายอำเภอศรีราชานายอำเภอบางละมุงนะครับท่านนายกเทศมนตรี นครแหลมฉบังนะครับจนถึงท่านนายกบุญเลิศแล้วก็ผู้บริหารเทศบาล นครแหลมฉบังเรานะครับรวมถึงพี่น้อง มูลนิธินะครับสว่างประทีปแล้วก็ หน่วยกู้ภัยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆที่ของนครแหลมฉบังมาช่วยจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็ วันนี้สถานการณ์เนื่องจากมีฝนตกก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการ แจกนะครับให้เกิดความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบในเรื่องของการ ระเบียบของทางราชการในช่วงนี้นะครับก็ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องนะครับก็คิดว่าพวกเราผ่านพ้นไปได้ด้วยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนและหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็ไทยออยล์ก็ยังยืนหยัดนะครับที่จะ ร่วมมือกับนครแหลมฉบังในการดูแลพี่น้องประชาชนรอบโรงกลั่นเราต่อไปครับ